ขอบคุณค่ะ โอ้เจ้าหมูอ้วนหลับอีกแล้ว
ดีตื่นยัง
อ่ะหยองชวนสิ
อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ บ่าย
ที่ไหนครับ
ที่ไหนวะพ่อ
บ่ายสามบ่ายสามถึงห้าโมงที่ ที โอ ที แจ้งวัฒนะ ศูนย์คมนาคม
ทีโอทีแจ้งวัฒนะศูนย์วัฒนาคมครับ
อืม
ศูนย์คมนาคม
หมูอ้วนเอ้ยหมูอ้วนมันเครียดจังเลย <laughs> กัมพูชาสวัสดีพูดยังไงหยอง
เอ่ออะไรนะ จำไม่ได้
กัมพูชาคือพม่า
ไม่ใช่
หรือ
เมียนมาต้องประมาณ
อ้าวไม่กัมพูชาคืออะไรเขมรเหรอ
เขมร
อ๋อ
แต่เขาไม่เรียกเขมรเขาเรียกกัมพูชา กัมพูชา
<laughs> เออสับสน
กัมพูชาของเสลียง เฮ้ย
ฮะ <laughs> ไม่มีใครพูดได้ค่ะตอนนี้ วันนี้กัมพูชาซัวสเดย์ค่ะ ซัวสเดย์ นี่ขนคิ้ว เย็นติดติดที่ไหนนะ
ใช่ไหมยูเนียนมอลล์ไหมยูเนียนมอลล์
ใช่ไหมเย็น <laughs> ตาตาง่วงแล้วนะคะ มันเขี้ยวอ่ะมันน้องอ้วนจังเลย ลูกหมูง่วงหรือหิว ทั้งสองอย่างค่ะ อย่าลืมซื้อกระสอบไปด้วยนะ ได้ค่ะ เป็นกำลังใจพ่อและลูก ให้พ่อเป่าหมดแทนแล้วกันค่ะ
โอ้
ดูนะครับน้องต้าอย่าคิดอะไรมากนะครับต้าคิดอะไรครับ <laughs> อ้วนเอ้ย ต้าไม่ค่อยยิ้มเลยโอ้ น้องบอกว่ายิ้มเยอะไม่ได้ค่ะ
ให้ผมหน้าบูดหน่อยครับ
หน้าบูดลายน้องไงต่อไม่รู้
ยิ้มเยอะตีนกาขึ้น
อืมน้องกลัวแก่เร็วนะคะ โอ้น้อง